เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 23 ตุลาคม วันนี้ในรอบค่ำครับมากันที่ข่าวแรกกับข่าวลือร่วมกับชาบี เอร์นันเดสอดีตกุนซือของบาร์เซโลนาและก็ตำนานนักเตะของทีมเจ้าบุญทุ่มโดยจากรายงานของคริสวีเลอร์นักข่าวสายแมนยูของเดลิเมลสื่ออังกฤษนะครับได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลข่าวนี้ว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อเจรจากับชาบี เอร์นันเดสไปแล้วด้วยกัน 2 ครั้งโดยเป็นการพูดคุยผ่านคนกลางอีกทีเพื่อสอบถามถึงโอกาสที่เจ้าตัวจะได้เข้ามารับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงเป็นการสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นส่วนต่างๆของเจ้าตัวเพื่อให้ทีมนั้นได้เก็บเป็นตัวเลือกตัดสินใจเช่นเดียวกันครับหากว่ามีการปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมด้วยที่ในเนื้อข่าวครับก็ยังมีการเผยอีกว่าครั้งล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อกับชาบี เอร์นันเดสก็คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยที่ตัวแทนฝ่ายบริหาร 4 คนของทัพปีศาจแดงเรานำโดยโอมาบริราดา CEO ของสโมสรก็ได้ออกเดินทางไปยังบาร์เซโลนาตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วเช่นกันซึ่งแหล่งข่าวของ Daily Mail ก็ระบุว่าเป็นเพราะมีการพูดคุยกับเซอร์จิม แรดคลิฟที่สเปนโดยที่ตัวของเซอร์จิมก็อยู่ที่สเปนอยู่แล้วครับกับการอยู่เชียร์ทีมเรือใบของ Ineos ที่ลงแข่งขันรายการทัวร์นาเมนต์อยู่ที่นั่นนอกจากนี้ครับรายงานเสริมกับเรื่องดังกล่าวก็ยังมีการระบุว่าชาบี เอร์นันเดสกลายเป็นตัวเต็งเบอร์ต้นๆที่จะได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากโทมัส ตูเคิลรับงานคุมทีมชาติอังกฤษไปแล้วส่วนรุดฟานิสเตลรอยที่เป็นมือขวาของเอริค เทนฮากสโมสรมองเป็นแค่การเข้ามาขัดตาทัพชั่วคราวเท่านั้นครับหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นระหว่างช่วงกลางซีซั่นโดยที่ชาบี เอร์นันเดสจะเป็นตัวแทนระยะยาวที่จะเข้ามาคุมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าครับและกับข่าวดังกล่าวนี้ครับก็ยิ่งโหมหนักมากยิ่งขึ้นเมื่อตำนานนักเตะรายนี้ที่ออกมายืนยันว่าเขาจะไม่คุมทีมไหนในสเปนอีกแล้วก็ยิ่งเป็นการจุดเชื้อไฟข่าวนี้ให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยครับ เราไปต่อกันที่รายงานจากฝั่งอิตาลีกันบ้างนะครับกับความสนใจในตัวควิชา ควาลาสเคเลียกับอเลสซานโดร บูออนจิโอโนสองดาวเตะของนาโปลีที่มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองเข้าไปเช็คฟอร์มการเล่นของทั้งสองรายในเกมที่นาโปลีบุกชนะเอมโปลี 1-0 ในเกมเกาโชล่าสุดครับรายงานดังกล่าวครับมาจากทางตุโตเมกาโตเว็บสื่อแดนรองเท้าบูทที่ได้ออกมายืนยันว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเช็คฟอร์มของทั้งสองรายอย่างต่อเนื่องและก็ค่อนข้างประทับใจในฝีเท้าของทั้งสองรายเป็นอย่างมากด้วยโดยกับในรายของควาลาสเคเลียก็คงไม่ต้องอธิบายคุณภาพอะไรกันมากนักซึ่งแมนยูไนเต็ดน่ะเช็คเพื่อให้แน่ใจว่าการจะทุ่มเงินมูลค่ามหาศาลกว่า100ล้านปอนด์เพื่อดึงนักเตะสักคนเข้ามาร่วมทีมจะคุ้มค่าตามฝีเท้าจริงหรือเปล่าส่วนในรายของอเลสซานโดร บูออนจิโอโนในตำแหน่งกองหลังตัวกลางนั้นปัจจุบันก็ติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ไปแล้วก็เป็นหนึ่งในกองหลังที่แมนยูไนเต็ดกำลังเช็คฟอร์มอยู่ครับซึ่งก็ยังมีอีกหลายรายเช่นกันในตำแหน่งนี้โดยจะเป็นการเข้ามาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ในกรณีที่อาจจะต้องเสียกองหลังทีมชาติอังกฤษออกจากทีมครับ มาต่อกันที่รายงานของฟลาบิสฮอกินนักข่าวของ RMC Sport สื่อดังของฝรั่งเศสกันนะครับ กับความสนใจในตัวคาสเตล่าลูเกบากองหลังวัย 21 ปีชาวฝรั่งเศสของอาร์เบไลซิกทีมดังจากเยอรมัน ด้วยที่เจ้าตัวนั้นเพิ่งจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับไลซิกไปหมาดๆยาวไปถึงปี 2029 อย่างไรก็ตามจากรายงานนะครับก็เผยว่าไลซิกไม่ได้ปิดโอกาสที่จะปล่อยกองหลังดาวรุ่งรายนี้ออกจากทีมครับหากว่ามีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาด้วยที่แมนยูไนเต็ดของเรานะก็เป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจนักเตะอยู่ณเวลานี้ นอกจากนี้ครับตามรายงานเรอัลมาดริดและก็ลิเวอร์พูลก็เป็นอีก2สโมสรที่จับตาดูฟอร์มการเล่นของนักเตะอยู่เช่นกันครับ เราไปต่อกันที่เรื่องของอังเกลโกเมสกองกลางวัย 24 ปีที่เป็นอดีตลูกหม้อของสโมสรกันนะครับโดยปัจจุบันเจ้าตัวนาค้าแข้งอยู่กับลิวทีมดังในลีกเอิงและปีนี้ครับก็เข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของเจ้าตัวกับทีมดังของฝรั่งเศสแล้วทั้งนี้ครับตามรายงานของเดลี่เมลสื่ออังกฤษก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสจะดึงดาวเตะรายนี้กลับมายังสโมสรอีกครั้งโดยเฉพาะหากว่าคริสเตียนเอริกเซนตัดสินใจย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าการเข้ามาของอังเกลโกเมสก็จะเป็นตัวแทนที่ดีอย่างมากครับเพราะว่านักเตะสามารถเล่นในทั้งกองกลางเบอร์ 8 และก็เบอร์ 10 เช่นเดียวกับเอริกเซนอย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากนักรวมถึงการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังลังเลที่จะไปต่อกับแดนกลางตัวเก๋าชาวเดนมาร์กหรือไม่ด้วยครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโทมัสแฟรงก์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดนะครับโดยหลังจากที่เจ้าตัวตกเป็นหนึ่งในกุนซือตัวเต็งเบอร์ต้นๆที่อาจจะได้เข้ามาคุมทัพปีศาจแดงหากว่ามีการปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งล่าสุดครับนักข่าวได้สอบถามเจ้าตัวถึงโอกาสครั้งสำคัญในการได้เป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงตัวเขาเนี่ยจะสนใจหรือเปล่าเพราะนี่เป็นงานที่เต็มไปด้วยความกดดันแถมดูเหมือนปัญหาภายในของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงมีมากมายด้วยถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงบอร์ดบริหารที่ทำงานด้านฟุตบอลใหม่แทบจะยกชุดก็ตามครับด้วยกับเรื่องนี้โทมัสแฟรงก์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ผมอาจจะอยู่กับหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดของโลกแล้วในแง่ของกระบวนการความเป็นผู้นำวัฒนธรรมและก็ทุกอย่างด้วยทำไมผมต้องออกจากที่นี่ด้วยล่ะเบรนท์ฟอร์ดสามารถมอบอะไรให้กับผมได้เช่นกันนะจริงอยู่ที่ว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้และคุณก็อาจจะต้องการแรงบันดาลใจใหม่ๆแต่บางทีคุณอาจจะพบกับแรงบันดาลใจใหม่ๆก็ได้นะในสโมสรของคุณนะแล้วคุณก็ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อแน่นอนว่าถ้าผมได้รับข้อเสนอให้ไปที่สโมสรที่ใหญ่กว่านี้และผมก็ตัดสินใจจะไปที่นั่นผมมองว่าชีวิตของผมคงไม่ได้ถือว่าดีขึ้นหรอกนะผมคิดว่าเราทุกคนรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วแต่บางทีมันอาจจะเป็นความท้าทายสำหรับใครบางคนก็ได้ที่อยากจะลองแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมกำลังมองหาอยู่ในตอนนี้ เรามาต่อกันที่ความเห็นของเกรนจอห์นสันอดีตแบ็คขวาของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงข่าวลือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการแต่งตั้งโค้ชคนใหม่ที่อาจจะเข้ามาแทนที่เอริค เทนฮากช่วงกลางซีซั่นนี้เลยครับหากว่าผลงานของทีมนั้นไม่ดีขึ้นซึ่งที่ผ่านมากับช่วงเบรกทีมชาติรอบก่อนก็มีข่าวลืออย่างหนักนะครับเรื่องการปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งแต่ทว่าสุดท้ายแล้วกุนซือชาวดัชก็ยังคงได้ทำหน้าที่ต่อ ทั้งนี้กับเรื่องดังกล่าวครับทางเกลนจอห์นสันก็มองว่าแมนยูไนเต็ดของเรานั้นควรจะอยู่ต่อกับเอริค เทนฮากต่อไปจนจบซีซั่นดีกว่า เพราะเขาเชื่อว่าต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือกลางคัน มันก็ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ของทีมในตอนนี้ได้ครับแถมตัวเลือกดีๆในตอนนี้ก็ไม่มีแล้วด้วย และต่อให้มีจริงอาจจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงด้วยซ้ำดังนั้นการอยู่กับเอริค เทนฮากไปก่อน และก็ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในซัมเมอร์หน้า ก็คงไม่ต่างอะไรกันมากนะครับ ด้วยกับเรื่องนี้ทางเกลนจอห์นสันได้แสดงความเห็นผ่านทาง Talksport เอาไว้ว่า เห็นได้ชัดว่าทุกคนยังคงคุ้นเคยกับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องแข่งขันเพื่อแย่งแชมป์และก็เป็นหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้พวกเขาก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่ล่ะ แต่ได้ว่าพวกเขาแค่ไม่ได้ทำผลงานที่ดีมากนัก โดยเฉพาะในสนาม กับฟอร์มแบบนี้ผมก็เข้าใจได้นะว่าแฟนบอลหลายคนมักจะรีบตัดสินและก็ไล่ผู้จัดการทีมออก เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลง แต่ทว่าในตอนนี้ผมก็ไม่คิดว่าจะมีผู้จัดการทีมคนไหนที่พร้อมจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก้าวไปข้างหน้าได้เลย ผมรู้ดีว่านี่เป็นสโมสรใหญ่ แต่ว่าพวกเขาก็กำลังดิ้นรนอย่างหนักในช่วงหลายปีหลัง ดังนั้นผมจึงคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า ที่จะอยู่กับเอริค เทนฮากต่อไป เพราะหากคุณส่งผู้จัดการทีมเข้าไปสัก 9 หรือว่า 10 คนในโอลด์แทรฟฟอร์ดณเวลานี้ พวกเขาจะต้องดิ้นรนอย่างหนักอย่างแน่นอนเลยล่ะ เพราะอะไรหลายอย่างมันซับซ้อนเกินกว่าที่เราคิดไว้ อย่างไรก็ตามผมก็ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมีนักเตะเก่งๆอยู่หลายคนภายในทีม และพวกเขาจะต้องหาทางกลับมาเป็นทีมที่ดีอีกครั้งให้จงได้ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 23 ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ